สวัสดีค่ะ พบกับ Labour News วันที่ 23 กันยายน 2563 เวลา 13 นาฬิกา นายอภิญญาสุจริตตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้เปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาการเลิกจ้าง จากสถานการณ์โรคติดเชื้อโควิด-19 เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 ที่แพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว และขยายวงกว้างทำให้รัฐบาลต้องมีมาตรการในการควบคุมการแพร่ระบาด โดยมีการสั่งปิดสถานที่ที่มีความเสี่ยงสูงในการแพร่ระบาดของโรคเป็นการชั่วคราว ส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจเป็นวงกว้าง สถานการณ์ดังกล่าวมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการดำเนินภารกิจของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ในการช่วยเหลือลูกจ้างให้ได้รับสิทธิ์ตามที่กฎหมายกำหนด จึงได้มีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาการเลิกจ้าง จากสถานการณ์โควิด-19 โดยศูนย์ตั้งอยู่ที่กองคุ้มครองแรงงานชั้น 10 กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานค่ะ
การจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกัน และแก้ไขปัญหาการเลิกจ้างจากสถานการณ์โรคโควิด-19 นี้จริงๆก็มีวัตถุประสงค์ในการที่จะติดตามแล้วก็เฝ้าระวังสถานการณ์การเลิกจ้างรวมทั้งสถานการณ์การหยุดกิจการชั่วคราว ในประเทศไทยนะครับว่าจากการที่มีโรคระบาดโควิด-19 เข้ามาในประเทศไทยมันเกิดสถานการณ์การหยุดกิจการชั่วคราวการเลิกจ้างลูกจ้างใน หลายกิจการแล้วก็ปัญหาเกิดขึ้นทั่วประเทศ จริงๆไม่ใช่เกิดในประเทศไทยเท่านั้นมันเกิดจากสถานการณ์ทั่วโลกเพราะฉะนั้นการจัดตั้งศูนย์ ปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาการเลิกจ้าง จากสถานการณ์โควิด-19 นี้นะครับโครงสร้างของศูนย์ก็จะประกอบไปด้วย รองอธิบดีที่ได้รับมอบหมายผู้อำนวยการสำนัก กองคุ้มครองแรงงานแล้วก็เป็นผู้แทนจาก หน่วยงานกองสำนัก ที่เกี่ยวข้องในการที่จะเข้ามาดำเนินการรวบรวมรายงานสถานการณ์แล้วก็เพื่อที่จะ ปฏิบัติการในเชิงรุกในส่วนของกรณีที่มีปัญหารวมทั้งให้คำปรึกษาแนะนำกรณีที่จะมีการเลิกจ้างเพื่อให้ลูกจ้างเนี่ยได้เข้าถึงสิทธิ์ ที่จะได้รับตามกฎหมายให้มากที่สุด อันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์ที่เราจะตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาการเลิกจ้าง จากสถานการณ์โควิด -19 การที่เรามีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาการเลิกจ้างเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 เนี่ย นะครับก็จะเป็นกลไกหนึ่งในการที่จะเข้าไปให้คำแนะนำสถานประกอบกิจการที่ได้รับผลกระทบว่ากรณีที่เขา มีความประสงค์ในการที่จะ ลดค่าใช้จ่ายนะครับกรณีที่เกิดสถานการณ์วิกฤตในลักษณะเช่นนี้ว่าเขาไม่สามารถที่จะ ดำเนินกิจการต่อไปได้เนี่ยนะครับแนวทางในการที่ทางศูนย์ปฏิบัติการจะให้การช่วยเหลือคือการให้คำแนะนำในการที่จะคงสถานะการเป็นลูกจ้างของลูกจ้างให้ได้นานที่สุด ว่าจะมีมาตรการอย่างไรที่ จะยืดระยะเวลา คงสถานะการเป็นลูกจ้างหรือว่าการจ้างงานให้ ยาวนาน ให้ได้ยาวนานมากที่สุด อีกประการหนึ่งก็คือว่า ถ้าเกิดว่า เขาไป ดำเนินธุรกิจต่อไป อาจจะ เป็นปัญหาสำหรับเขาเป็นอย่างมากเนี่ยนะครับ มันก็จะมีวิธีการนะวิธีการตั้งแต่ลดค่าใช้จ่าย วิธีการเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้าง จนกระทั่งวิธีการที่ กรณีที่อาจจะต้องมีการลดจำนวนพนักงาน มันก็จะมีมาตรการต่างๆ ในการที่จะทำให้การลดพนักงาน เป็นลักษณะของการยินยอมพร้อมใจ หรือเป็นลักษณะของการลดจำนวนพนักงานที่มีแนวทางที่จะทำให้เกิดความเป็นธรรมให้กับลูกจ้างมากที่สุด
ด้วยสถานการณ์โรคโควิด-19 ซึ่งส่งผลกระทบในมุมกว้างจากทั่วโลกจนกระทั่งสู่ประเทศไทย จากสถานการณ์ตั้งแต่ปลายปี 62 จนกระทั่งถึงปัจจุบัน สถานการณ์ยังทวีความรุนแรง อย่างไรก็ตามในส่วนที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นหน่วยงานที่ดูแล ทั้งนายจ้างและลูกจ้าง วันนั้นสิ่งที่เราเฝ้าระวังเสมอเราก็จะดูว่าจากผลกระทบที่เกิดขึ้นไม่ว่าคำสั่งการสั่งซื้อลดลง หรือกระทั่งในส่วนที่มีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามา ส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการและส่งผลกระทบต่อลูกจ้าง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเราจะทำอย่างไรเพื่อให้การเลิกจ้างหรือสถานการณ์ดังนั้น เยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด เพื่อบรรเทาและเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด-19
ค่ะสำหรับลูกจ้างที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือถูกนายจ้างเลิกจ้างจากสถานการณ์โควิด-19 สามารถขอคำปรึกษาหรือสอบถามได้ที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน สายด่วน 1506 กด 3 ค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันณออนรัตน์มิ่งกิจและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
Snow Music Studio.